สิ่งที่คุณคิดสิ่งที่คุณหวังจะเป็นจริงไหมเรามาเรนดอมกันนะ เป็นพลังงานโดยรวมนะ เป็นดวงแรนดอม สิ่งที่คุณคิดสิ่งที่คุณหวังจะเป็นจริงไหมเรามาดูกันนะเป็นดวงโดยรวมนะ สิ่งที่คุณคิดสิ่งที่คุณหวัง ในช่วงนี้ ขอ5 ใบนะ สิ่งที่คุณคิดสิ่งที่คุณหวังจะเป็นจริงไหมเรามาเรนดอมกันนะเป็นดวงโดยรวมนะ ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะทุกคน Page of Wands คุณเป็นคนคิดมากคุณเป็นคนคิดเยอะคุณเป็นคนอ่อนโยนคิดมาก คุณคิดถึงการงานของคุณนะ การงานของคุณจะมีความมั่นคงนะ ทุกสิ่งทุกอย่างการงานของคุณมีความมั่นคงยั่งยืนการงานเจริญรุ่งเรืองนะ Queen of Wands ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณคิดทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณหวัง ความหวังของคุณจะเป็นจริงนะ Wheel of Fortune โชคชะตานำพาให้คุณเจอแต่สิ่งดีๆนะทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านมา ทุกสิ่งทุกอย่างต่อไปนี้คุณจะเจอแต่สิ่งดีๆนะ Wheel of Fortune ความหวังความคิด ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณคาดหวัง จะไปในทางที่ดีนะทุกคน คุณคิด คุณหวังคุณคิด บางสิ่งบางอย่าง เรามาขยายไพ่กันนะว่าจะเป็นยังไงนะความคิดความหวังของคุณ คุณหวังจะ ได้เงินได้ทองคุณได้สมหวังอย่างแน่นอนนะ6 เหรียญประสบการณ์กร จะมีคนมา support จะมีคนจิตใจดีจะมีคนที่จะมาหยิบยื่นเงินทองให้กับคุณนะ บางคนบางคู่คิดถึงการเงินนะจะมีคนหยิบยื่นการเงินให้นะ บางคนบางคู่คิดถึงการเงินบางคนบางคู่รอคอยการเงิน คุณจะได้รับคุณจะได้ผล คุณจะได้สิ่งที่คุณต้องการการรอคอยของคุณจะเป็นจริงนะการรอคอยเงินของคุณจะเป็นจริงนะทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณรอคอย การเงินของคุณจะเข้ามานะการที่คุณรอคอยการเงินนะทุกคน บางคนบางท่านมีการเดินทางทุกสิ่งทุกอย่างการเดินทางของท่านจะประสบความสำเร็จนะ การเดินทางของท่านจะมีการเงินเข้ามานะทุกสิ่งทุกอย่าง คุณคิดถึงการเงินการเงินของคุณจะเป็นจริงอย่างแน่นอนนะ